ค่ะ อันนี้พี่เพิ่งทำมานะคะ เพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดเลยค่ะ ไม่เจ็บเลย ก็ไม่มึนเลยนะ แบบพอฟื้นปุ๊บก็ก็ลุกขึ้นได้อะไรได้
อืม
ปกติแล้วถ้าเกิดแบบไปผ่าตัดอย่างอื่นมันจะต้องแบบแบบอะไรอะเซกว่านี้ ก็รู้สึกดีเลยไม่ไม่อะไร ใช่ลุกเดินได้เลย เปลี่ยนเสื้อผ้าเองได้เลยแป๊บเดียว
อืมอืมโอเค
ดีดีร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบมาก
<chuckles>
ชอบเลย ผิดเลยจากเดิมเนาะน้องกิ๊ก
อืมอืม
ผิดเลย ชอบค่ะ
อืม คือกลัวยังไงกังวลยังไง
ตอนแรกกลัวมาก กลัวมาก พี่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นแบบตาเหี่ยวๆหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่ว่าพอไปเจอคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่ามันเป็นนิดเดียวเดี๋ยวมันก็จะหาย คือมาทำครั้งหนึ่งเสียเงินแล้วเนี่ยเอาให้คุ้มเลย
อืม
ก็คือตอนแรกก็คือรู้สึกว่ามีริ้วรอยนะคะ แล้วก็มีแก้มห้อยด้วยนะคะ ทั้งทั้งใบหน้าเลยล่ะ รู้สึกว่าใบหน้าดูโทรมมาก ตอนแรกก็จะไปทำร้อยไหมนะคะ แต่ว่าทีนี้ศึกษาไปศึกษามาร้อยไหมเนี่ยวิวิวัฒนาการที่แบบล้าสมัยแล้ว ก็เลยอยากจะได้ที่แบบว่า ที่มันทำครั้งหนึ่งแล้วอยู่ได้นาน แล้วก็ไม่เจ็บ ก็เลยมาเจอนี่แหละค่ะ ธีรพรคลินิก มาดูของคุณหมอชลธิศค่ะ ค่ะ อันนี้พี่เพิ่งทำมานะคะ เพิ่งออกมาจากห้องผ่าตัดเลยค่ะ เดินลงมาจากห้องผ่าตัดก็มาทานโจ๊กเลยค่ะ
อ่าทานโจ๊ก
ผิดคาดมากเลยค่ะ คือตอนแรกกลัวมาก แต่ว่าพอทำเสร็จแล้วรู้สึกประทับใจมากค่ะ
อืม อืม
ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็จะมีตึงๆนิดนึง แต่ว่าตึงนิดเดียวนะคะ แต่ว่าที่นี่คือนอกจากคุณหมอน่ารักแล้ว
อืม
น้องๆพนักงานที่นี่ก็น่ารักมากเลยค่ะ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
อืม
ดูแลดีทุกคนเลยค่ะ ประทับใจมากค่ะ
อืม
ถ้าเกิดตรงนี้ดีขึ้นมากๆ เดี๋ยวพี่กลับมาแน่นอน
<chuckles> เป็นไงแล้วตอนแรกคือกลัวยังไงกังวลยังไง
ตอนแรกกลัวมาก กลัวมาก
อืม
จนแบบคือจ่ายตังค์แล้ว ทำล้างหน้าแล้วอะไรแล้ว
อืม
รอคุณหมอนะ
อืม
แล้วก็บอกน้องกิ๊กบอกว่า กิ๊กพี่ไม่ทำแล้ว
อืม
พี่ขอตังค์คืนได้ไหม
<chuckles>
พี่จะกลับบ้านแล้ว
อืม
พี่รู้สึกว่าแบบเอ้ยมันจะเป็นแบบตาเหี่ยวๆหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วน้องกิ๊กก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราคุยกับคุณหมอก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่ว่าพอไปเจอคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่ามันเป็นนิดเดียวเดี๋ยวมันก็จะหาย
อืม อืม
คือมาทำครั้งหนึ่งเสียเงินแล้วเนี่ย เอาให้คุ้มเลย เอาให้สวย
อืมอืม อืมอืม
ค่ะ คุณหมอน่ารักมากค่ะ
อืมครับผม
ค่ะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ
อืม <chuckles> อ่ะแล้วแล้วแฟนเจอแล้วเป็นไงบ้างครับพี่
แฟนเป็นไงบ้างที่รัก
เป็นเป็นไงเห็นเห็นเห็นถ่ายถ่ายวิดีโอเป็นเบื้องหลัง
ถ่ายวิดีโอ ก็ชมก็ชม พอเดินลงมาก็ทำท่าอย่างนี้ใส่เลยื
อ่าเชิญ อ ม
เพราะว่าตรงนี้ของพี่ตอนที่มาน่ะจะเป็นแบบแก้มมันจะแบบย้วยมาก พอเดินลงมาปุ๊บเนี่ยคือตรงนี้มันตึงเลยอ่ะเนี่ยค่ะแฟนก็ยกนิ้วให้
ครับ อืม
ก็ไม่มึนเลยนะ แบบพอฟื้นปุ๊บก็ก็ลุกขึ้นได้อะไรได้
อืม
ปกติแล้วถ้าเกิดแบบไปผ่าตัดอย่างอื่นมันจะต้องแบบ แบบอะไรอะเซกว่านี้ ก็รู้สึกดีเลยไม่ไม่อะไร ใช่ลุกเดินได้เลยเปลี่ยนเสื้อผ้าเองได้เลยแป๊บเดียว
อืมอืม
ประทับใจมากค่ะชอบชอบ
อืม อ่ะเล่าเล่าตอนตอนผ่าตัดให้หน่อยเป็นยังไงมันต้อง ใช้เครื่องช่วยหายใจต้อง
อ๋อ ตอนตอนตอนผ่าตัดใช่ไหมก็จะมีให้ฉีดยาสลบเนาะฉีดยาสลบแบบนี้
อะไรยังไงมั้ง เป็น อ่าเป็นเคิมเคิม
ค่ะ เคิมเคิมแป๊บเดียวแล้วก็หลับไปเลยหลับไปเลยแต่ว่าก็ยังรู้สึกตัวอยู่นะก็ระหว่างทำก็คุณหมอก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกตัวไหมเจ็บไหม
อืม เอาก็คุยคุยกับคุณหมอได้
ได้
อืมอืม
คุยคุณหมอได้คือตอนแรกพี่คิดว่าจะต้องแบบหลับไปเลย
อืม
หลับไปเลยกลัวมากหลับไปเลยแล้วแบบไม่อยากคุยกับใครอะไรเงี้ยหลับไปเลยตื่นมาทีเดียวแต่ว่าอันเนี้ยคือเคลิ้มคุยได้
อืม อืมอืมอืม อืม เคิมอืม
ไม่เจ็บไม่เลยเลย
อืมไม่สลบไม่ต้อง
ดีมาก ไม่ต้องไม่ต้องแบบไม่ต้องรู้สึกตัว
ใช้ อืม
เพราะอย่างบางคนก็จะกลัวกลัวแล้วแบบว่ากิ๊กกิ๊กพี่ขอสลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่ตามจริงแล้วแบบไม่ต้องสลบไปเลยนะคือเคลิ้มๆอย่างเงี้ยเพราะคุณหมอว่าอย่างเงี้ยมันก็จะปลอดภัยมากกว่าด้วยค่ะ
อืมอืมอืม โอเค
ดีดีร้อยเปอร์เซ็นต์ชอบมาก ชอบเลย
<chuckles>
ผิดเลยจากเดิมเนาะน้องกิ๊กผิดเลยชอบค่ะคือร้อยไหมเดี๋ยวนี้มันก็แบบวิวัฒนาการมันก็ล้าสมัยไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนร้อยไหมก็คงต้องเจ็บกว่านี้แน่นอนเลยเพราะมันแบบดึงเข็มดึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมต้องทำบ่อยด้วย
แล้วก็อยู่ไม่นานใช่ทำบ่อยด้วยคืออันนี้ถามว่าคือราคาก็คุ้มอ่ะพี่ว่าพี่ว่าคุ้มนะ
อืม อืมอืม
อืมค่ะ
โอเค
ชอบชอบ
<chuckles> พี่ชัยเป็นไงดีไหมครับ <chuckles>
มาสัมภาษณ์ยิ้ม <laughs>